โอ้ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดกรมชลนะฮะตลาดเช้านะ ขายของตอนเช้าๆกันนะฮะ ไปไหนดี นี่มาอยู่กลางตลาดเลยนะตอนนี้ จะเดินไปทางไหนดีแล้วนะอ่ะไปทางนี้แล้วกัน เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมานะเดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาเดินเรื่อยๆนะเดินสบายมากเลยนะมีหลังคาเนี่ย หลังคาทั่วเลยนะฮะกันแดดกันฝนนะ ดีนะฮะ โอ้คันนี้ ใส่อะไรวะเนี่ย ดูบรรยากาศนะฮะบรรยากาศเช้าๆเนาะตอนนี้8 โมงกว่านะฮะ8 โมง 8 โมง 15 นาทีประมาณเนี้ย นะดูบรรยากาศขายของตอนเช้าเนาะ นี่เดินเที่ยวตลาดนะฮะสบายๆไม่ได้มา 2-3 ปีละ2 ปีนะฮะ2 ปี ตลาดกรมชลเนี่ย เห็น กองกันอย่างนี้ถ้าอยากได้มาเลือกกันนะ ตอนนี้เริ่มหิวข้าวแล้วนะเริ่มหิวข้าว
เคสโทรศัพท์ ตาน้อย
วันละ40 บาท โอ้โห ปกติเคสโทรศัพท์ขายกัน100นะฮะนี่40 บาท โอ้โหตรงนี้รองเท้านะจะขายอะไรกันเยอะขนาดนี้วะเนี่ย โอ้ตรงนี้ปูกระเบื้องด้วยนะเนี่ย ปูกระเบื้องด้วย นะลื่นเลยนะฮะ โอ้โซนนี้ มีปูกระเบื้องด้วยนะ สุดยอดจริง อ่ะ นี่ไฟ LED นะฮะ จานบินเลยนะ โซลาร์เซลล์นะฮะ LED ตาลายหมดละ ลาก็มีเนาะ โอ้ยกองเยอะขนาดนี้5 บาท 10 บาทนะฮะประมาณนี้ นั่นนะ10 บาทนะฮะ10 บาท กองกันเยอะขนาดนี้เลย นะ โอ้ นี่ฮะดูบรรยากาศนะฮะ พ่อค้าแม่ค้าเยอะมากนะฮะใครมาดูเนาะนี่ของกองๆอย่างเงี้ย เผื่อเจอของดีนะฮะ ก่อนผมซื้อลำโพงคู่ละ50 บาทมั้งนานแล้ว
ข้างด้วยนะ
เคยซื้อนะฮะ เอาไปใช้แบบฟังกับคอมเนาะ50 บาทเลยวะเนี่ยโอ้โหนี่ นี่เป็นวิทยุด้วยนะเนี่ย นี่นะฮะ ลำโพงนะนี่ลำโพงเครื่องเสียงนะ หูฟัง มาลื้อได้เลยนะตรงนี้นี่มาลื้อได้เลย งานโอ้โหอะไรเงี้ย โอ้โหนี่ลำโพง นี่นะ50 บาท100อะไรเงี้ย50 บาทบางอันนะมาลื้อได้เลยนะฮะ ของนะบางทีนะ เนี่ย
ลายอย่างนี้
โอ้นี่น้ำหนักดีนะตรงนี้ นี่นะ
สเลดมีแต่อยากได้ลายอย่างเงี้ย
อ๋อ มันได้แต่ครึ่งใบมา เอาจริงได้ครึ่งใบ
ดีมาเจอของดีนะฮะแกะๆเอาลำโพงไปใช้อย่างคุ้มเลยนะ
40 บาทกันเลยครับ40 บาทกันเลยข้างละ40
นี่
บาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
โอ้โหนี่ เยอะเลยนะฮะ ทีบางกอง10 บาทเองนะฮะ มาเลือกเอานะ นาฬิกาอย่างเงี้ย50 บาท10 บาท20 บาท มาเลือกกันเลย นี่นะฮะเอาไปใส่ถาดได้เลยนะพวกนี้นะ ถาดหมดเฉยๆนะฮะ ที่เจอของดีนะนี่ ราคาถูกนะ เศรษฐกิจอย่างนี้นะฮะหาของถูกใช้นะสบายๆนะฮะ โอ้นี่จักรยานมือสองนะฮะ โอ้นี่แพดกองด้วยนี่ โอ้เครื่องดนตรี เป็นกองนะฮะเป็นแพดนะแพดกองนะฮะ เจออะไรเข้าอะไรเนี่ย อันนี้จักรนะจักรโอ้โหจักรเก่า นี่ วิทยุรุ่นเก่านะฮะนี่ นี่นะ โอ้โห นี่นะ รุ่นเก่านะ นี่แอมตัวนี้ อะไรวะเนี่ย นี่นะตัวนี้ โอ้นี่ คลาสสิกมากนะ อย่างคลาสสิกเลยนะ นี่นะ อ๋อ มาละพี่เสกนะ เพลงใหม่ของแกนะ บอกแต่งในคุกเลยนะฮะ นะแต่งในเรือนจำนะฮะ ศิลปินยังไงก็คือศิลปินนะฮะจะอยู่ที่ไหนเนาะแต่งเพลงได้ทุกที่เลย เนาะ มีพัดลมนะ นับถือเลยนะฮะอยู่ในเรือนจำเนาะแต่งเพลงเพียบเลย ศิลปินนะฮะศิลปินยังไงก็คือศิลปินเนาะ อ่ะเดินซอยนี้ต่อ นี่ไฟนะ นี่มันนอนหลับกันตรงนี้เลยนะก็คือตั้งแต่เช้าเนาะคือมาจัดร้านตั้งแต่เช้านะวันนี้นอนซะเลย8 โมงนะ8 โมง อากาศกำลังดีนะตรงนี้ปูกระเบื้องด้วยอ่ะนี่ เดินสบายมาก นะ ปฏิทินลีโอเก่า เอาเต็นท์มานอนกันเลยนะฮะ นี่เอาเต็นท์มากางนอนเลยเพราะว่าที่นี่เปิดเช้านะวันนี้วันเสาร์นะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะ ขายเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะวันธรรมดาจะมีแต่อาหารขายเนาะแต่ว่าตรงนี้จะขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะฮะ ขายดีนะ เฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนี่ โอ้โหนี่คนสอง พอเสาร์อาทิตย์นะเสาร์อาทิตย์นะ เปิดแต่เช้านะตี 5 6 โมงก็เริ่มขายกันแล้วนะฮะ บางคนเอารถมาจอดค้างเลยนะเสาร์อาทิตย์วันนี้วันเสาร์นะ ฮะวันนี้ผมมาเดินวันเสาร์นะของเยอะนะถ้าวันธรรมดา อาหารจะขายตลอดนะฮะฝั่งอาหารฝั่งนู้นนะแต่ฝั่งนี้ขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์ ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวนี้วันหยุดขายเปล่านะฮะวันหยุดทั่วไปเนาะ กระเป๋าเดินทางเนาะ ชิลมากนะชิลมาก รองเท้าใหม่คู่ละ25 บาทเองนะ นี่คู่25 บาทเอง นี่นะ โอ้25 บาทเองนะ ว้าโอ้หนูพัดลมเพียบเลย ตรงนี้ร้านนี้ขายรองเท้าเพียบเลยนะ แต่ถูกๆนะดีๆนะ ถูกดีๆฮะ